สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้คือโคมไฟที่เอาไว้จัดสวนนะครับ หรือว่าทำเป็นไฟส่องทางเดินตัวนี้นี่เป็นแบรนด์ของ Lamptan นะครับเป็นแบรนด์ของคนไทยที่ผลิตมาเพื่อคนไทยนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงเลย ราคาไม่แพงเลยนะเมื่อเทียบกับแบรนด์ของจีนเผลอๆจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Apex นะครับกินไฟเพียง ห้า วัตต์ แต่ความสว่างทำได้สูงถึง สี่ร้อย ลูเมนเลยนะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถกดได้ สอง จังหวะ จังหวะแรกพอกดเข้าไปแสงก็จะสว่าง สี่ร้อย ลูเมน แสงประมาณนี้เลยครับ สว่างมากนะครับ แสง แต่ถ้าเกิดสว่างเกินแสบตานะครับ สามารถกดข้างหลังจะมีสวิตช์อีกทีหนึ่ง กดไปทีหนึ่งแสงก็จะเหลือครึ่งเดียวนะครับ จะเหลือ สองร้อย ลูเมน พอกดอีกทีหนึ่งก็จะดับลง ตัวนี้จะติดอัตโนมัตินะครับ เวลามืดก็จะติด เวลาสว่างก็จะดับ ไอ้นี่ที่มันติดเพราะว่าผมแอบเอากระดาษ ปิดไว้ให้เขาคิดว่ามืด <laughs> เพราะผมเนี่ยพอมืดก็จะติดขึ้นมาเองอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้งได้ถึงหลายวิธีเลยนะครับ สามสี่ วิธีเลย สามารถยึดติดผนังก็ได้ สามารถยึดติดกำแพงก็ได้ สามารถ ปักดินก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับความสูงของเขาได้หลายขนาด อย่างที่เห็นในรูปนะครับ ในอย่างที่เห็นในวิดีโอนะผม อันนี้ อันนี้คือความยาวสูงสุดที่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็สั้นสุดที่สามารถทำได้ อันนี้ก็กลางๆนะครับ เจ๋งมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับว่าภายในกล่องเขามีอะไรบ้าง ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆครับเขาเป็นโคมที่กันแดดกันฝนกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ ภายในกล่องนะเวลาเราซื้อไปเนี่ยเขาก็จะมีตัวโคมไฟหนึ่งอันนะครับ แล้วเขาก็จะให้ขานี้มาเต็มเลยนี่ อันนี้คือตัวต่อต่างๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยท่อมาสองอันนะครับ ตัวนี้เป็นเสามาสองอันนะครับ มีต่อตรงกลางหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ที่ปักดินหนึ่งอันนะครับ ตัวโคมไฟนะเพื่อนๆครับ สามารถหน้าตาแบบดีไซน์แบบสวยมากเห็นไหมครับ ดูออกสไตล์โมเดิร์นครับ สามารถปรับองศาได้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถคลายน็อตตรงนี้เพื่อที่จะปรับองศาให้มันแหงนขึ้นแหงนลงได้นะครับ ตามใจเราเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ยึดน็อตนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องการที่จะปักดินเพื่อนๆเห็นรูตรงนี้ไหมครับ เพื่อนๆสามารถยึดน็อตสองตัวได้นะครับ ยึดน็อตสองตัว หรือว่าถ้าเกิดจะใช้เป็นกาวสองหน้าติดก็ยังได้ เพราะตัวเขาไม่ได้หนักอะไรมากนะครับ สามารถยึดติดแบบกำแพงอย่างนี้เลย สมมตินี่เป็นกำแพงนะมือผม แปะติดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ปรับองศาให้ส่องลงมาที่บริเวณทางเดินของเรานะครับ ส่วนข้างหลังเขานี่นะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ สวิตช์ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ ปรับได้สองจังหวะนะครับ จังหวะแรกนะครับ เนี่ยกดให้ดูก่อน จังหวะแรกนะครับ เป็นจังหวะที่สว่างสุด สี่ร้อย ลูเมนนี่นะครับ ผมต้องเอามือปิดเพราะว่ามันจะได้มืดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดกลางวันอย่างเงี้ยไฟจะไม่ติด กลางวันตอนกลางวันเนี่ยไฟเขาก็จะชาร์จชาร์จชาร์จเข้าไป ข้างในนี้นะครับมีแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามจุดเจ็ด โวลต์ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ Lamptan เนี่ยแบตเตอรี่เขาดีมากนะครับ แบตเตอรี่เขาจะไม่เสื่อมเลย แล้วก็อยู่ได้ยาวนาน ตัวนี้เนี่ยชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ได้นาน ห้าถึงแปด ชั่วโมงเลยนะตัวนี้นี่นะครับ แล้วก็พอกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แสงก็จะ ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ จากเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าตัวเนี้ยครั้งแรกกดลงไปเนี่ยมันสว่าง สี่ร้อย ลูเมน ถ้าเกิดเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันสว่างไปกดอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็จะสว่างเหลือครึ่งหนึ่ง จะสว่างเหลืออยู่ที่ สองร้อย ลูเมน นี่สว่าง สองร้อย ลูเมน นี่ก็ยังเห็นชัดๆเลยไหมครับเนี่ย สว่างดีนะ อันนี้สามารถเอาไปส่องต้นไม้ส่องทางเดินได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู พอกดอีกทีหนึ่งก็จะดับนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆกดก็คือกดแค่ครั้งเดียวจบครับ ถ้าเกิดต้องการสว่างสุดก็ กดครั้งเดียว ถ้าเกิดต้องการสว่างรองลงมานะครับ สว่างครึ่งเดียวกดครั้งที่สองนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องการ ยึดติดผนังหรือยึดติดกำแพงอย่างนี้ เพื่อนๆสามารถต่อได้หลายแบบนะครับ ถ้าเกิดต้องการเอาไปปักดินแบบสั้นๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเอามาเสียบอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ไปเสียบได้เลยครับ ไปเสียบกับดินได้เลย อันนี้นะ แล้วก็ส่องต้นไม้ส่อง อ่า ต้นหญ้าส่องดอกไม้ที่เตี้ยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการให้สูงกว่านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาแป๊บนี้มาต่อได้นะครับ แป๊บอันหนึ่งก็ความสูงก็ราวๆสามสิบเซนนะครับ พอต่อขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถเอามาต่อชนอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปักดินลงไป เราก็ตอกลงไปในดินเลยนะครับ กดลงไปในดินได้เลย เวลาเมื่อก็ติดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้นี่ ก็จะสูงขึ้นมาสักราวๆห้าสิบเซนกว่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะได้ความสูงสูงสุดนะครับ เราก็สามารถเอาตัวต่อตรงนี้นะครับ มาต่อชนกันได้นี่นะครับ เอามาเสียบเข้าไปเลยอย่างนี้ นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เขียนไม่หมด ความสูงสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่หนึ่งเมตร แปดเซนติเมตรเนี่ยนะครับ ความยาวสูงสุดของเขา เราก็เอาไปปักดินลงไปนะครับ เวลามืดก็จะติดขึ้นมาเอง แบบนี้นะครับ สว่างมากนะครับ ตัวนี้ทนแดดทนฝนนะครับ กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆ อยู่ได้นาน ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยขนาด ห้าจุดห้า โวลต์ หนึ่ง วัตต์นะครับ เอ่อ เป็นโพลีคริสตัลไลน์นะครับ ตัวนี้วัสดุที่ผลิตออกมาก็เป็นวัสดุที่ทนแดดทนฝนอยู่แล้วครับ เป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส ก็เป็นวัสดุเดียวกับที่เอาไว้ที่เราผลิตพวก อ่า หูหม้ออะไรพวกนี้มันจะทนความร้อนได้มากๆเลยนะครับ เจ๋งมากนะครับตัวนี้เนี่ย แล้วที่สำคัญเพื่อนๆครับ ราคาไม่แพงเลย แล้วเป็นของแบรนด์เนมด้วย ผมว่ามันดีกว่าที่เราจะไปซื้อของที่ไม่มีแบรนด์ในตลาด แล้วเวลาแบบพอมันมีปัญหาเนี่ย มันไม่รู้จะเคลมใคร แต่ว่าของสินค้า Lamptan เนี่ยนะครับ เขารับประกันสินค้าเขาทุกชนิดเลยนะครับ แล้วเป็นแบรนด์ของคนไทย ก่อนที่ Lamptan จะออกมาแต่ละผลิตภัณฑ์นี่นะครับ เขาต้องใช้เวลาสักพักเลยนะครับในการทดสอบภายในบริษัทของเขานะ ก่อนที่จะปล่อยสินค้าออกมา เพราะว่าเขากลัวเสียชื่อนะครับ เพราะแบรนด์เขาเขาน่าจะดัง เพราะฉะนั้นเขาจะทดสอบให้มั่นใจว่าสินค้าตัวเนี้ยมันดีแล้วนะครับ มันสามารถเก็บกระแสไฟได้นานอะไรเงี้ย เขาก็ถึงจะ release สินค้าออกมา ปล่อยสินค้าออกมาให้เราได้ใช้กัน แล้วราคาที่เขาตั้งไว้นะครับ ไม่แพงเลย ราคานี้แบบจับต้องได้ อันนี้ตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ วางราคาไว้ตรงใต้ description นะครับ ใต้ description เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการโทรมาสอบถามอะไรนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์นี้ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูใกล้ๆ นี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากจะโทรมาถามก็โทรโทรมาถามได้เลยนะผมเป็นคนรับสายเองเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ศูนย์ ห้า เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ เบอร์ไลน์เป็นเบอร์ไลน์ด้วย แล้วก็ สินค้าเรานะครับจัดส่งทุกวันนะครับ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น โคม ส่องแต่งสวนไฟส่องทางเดิน จะมีแค่แสง warm แสงเดียวนะครับ จะไม่มีสีขาว เขาจะผลิตออกมาแสง warm แสง warm เนี่ยเวลาส่องต้นไม้ส่องดอกไม้ หรือว่าส่องบ้านเนี่ยส่องผนังเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกอบอุ่นครับ มันจะให้ความรู้สึกที่สวยงามมาก ถ้าสีขาวมันอาจจะดูจืดๆหน่อยใช่ไหมตัวนี้ออกมาเอาไปแต่งบ้านครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้โคมไฟส่องต้นไม้นะครับ รุ่น Apex ขนาด ห้า วัตต์ของ Lamptan สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ